หนีบใหม่เลยครับสายสั้น นี่ ส่วนมากจะเสียตัวเนี้ย ติดมั่งดับบ้างติดมั่งดับบ้าง ขี้เกลือขึ้นแล้วบางทีรวม PCX คลิก125แต่ถ้าเป็นกุญแจอย่างเงี้ยครับ จะเสีย หนีบใหม่บางทีก็ขี้เกลือบางทีหลวม ขยับไปขยับมาขี้เกลือขึ้นสตาร์ท ติดบ้างไม่ติดบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง ใส่สายให้ยาวขึ้นเลย ต่อสายใหม่ให้ยาวขึ้น รัดไปดีๆ จบครับ จบเลย ตอนแรกมาไม่รู้ ลูกค้ามาบอกว่าติดดับ เดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับ เลยพอมารื้อดูกุญแจโอ้โหปลั๊กกุญแจ เขาใส่ลวดยัดไว้กันหลวมแต่ของเรานี่หนีใหม่ให้หมดเลยครับ หนีใหม่ให้เลย จบครับจบ PCX Start ติดติดดับจบ เปลี่ยนสวิตช์กุญแจเนี่ยสาเหตุหลักเลยครับ PCX คลิก125หน้าคอนแทค โอเคครับแล้วก็เตารีดก็เหมือนกันนะครับอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่เตารีด ถ้ารุ่นเตารีดที่มีรีโมท เหมือนกันก็จะเสียเหมือนกันตัวนี้อันนี้ปลั๊กกุญแจ จะเสียเหมือนกันหมดเลย ระวังให้ดี ติดดับดูตัวนี้เลยครับโอเคครับขอบคุณครับ